เราจะยัดไส้นะแม่เนาะ
ทำแบบนี้ใช่จะยัดไส้
เข้าไปในกระบอกไม้ไผ่นะครับมาดูกันว่าแม่ทำยังไงนะครับ
อ้าวปล่อยน้ำเลย
ทุกคนดูครับดูวิธีการปล่อยน้ำมาครับ
ระวังค่ะ
โอ้ สวัสดีครับอยู่กับผมทอด Jungle Creative นะครับวันนี้ผมก็ได้กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอ้โห เป็นบ้านดินนะครับที่ผมตั้งใจสร้างมากๆแล้วก็สร้างดีมากๆนะครับเพื่อต้อนรับคนคนหนึ่งครับผมก็คือบุคคลนี้นะครับผมนะโอ้ <laughs> วันนี้
สวัสดีจ้า
โอ้โห สวัสดีทุกคนได้สวยมากนะวันนี้ผมก็มากับแม่ผมนะครับซึ่งหลายๆคนก็ถามว่าแม่อายุเท่าไหร่แล้ว อะไรนะ25
51
51โอ้โห51ปีแล้วนะครับผมอายุ26ตอนนี้ก็ห่างกัน25ปีโอ้โห โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะพาแม่ผมนะครับมาใช้ชีวิตมานอนบนบ้านดินหลังนี้นะครับที่ บอกแล้วว่าตั้งใจทำมากๆเพื่อจะให้แม่มานอนแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้มาครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าที่พักเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ผมสร้างยังไงเพื่อให้แม่เข้าไปนอนและนอนได้ไหมนะครับผมและแม่จะชอบหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันครับไป เราจะขึ้นไปบนบ้านนะครับนี่คือบันไดนะแม่นะขึ้นมากันเลย บันไดที่ต้องทำเพราะว่ามันค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับที่พักหลังนี้ตอนนี้นะแม่เราก็ได้มาอยู่บนบ้านแล้ว ซึ่งบอกแล้วว่าหลังคาเนี่ยทำดีมากเพราะว่าหนึ่งคือช่วงนี้นะครับมันมีพายุโซนร้อนที่อาจจะทำให้ฝนตกได้ผมเลยต้องทำให้มันดีๆหน่อยแล้วก็มีรางน้ำเห็นไหมครับแม่
โอ้โหจริงด้วย
ถ้าเราไม่ทำรางน้ำเนี่ยเวลาน้ำมันไหลลงมารวมกันใช่ไหมครับมันจะทำให้มันท่วม ทำให้เราอาจจะแบบ อยู่ลำบากนะมาแม่มาเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ดูว่าข้างในเนี่ยมันน่านอนขนาดไหนแล้วก็แม่จะชอบหรือเปล่านะครับผมโอเคนี่คือทางเข้านะแม่นะ
จ้ะ
โอเคไปแม่เข้าก่อนเลย เป็นไงบ้างแม่ชอบหรือเปล่า
ชอบมากเลยเย็นมากเลย
โอเคโอ้โหตอนนี้ก็พาแม่เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะครับทุกคน ก็บอกแล้วว่าที่พักหลังนี้เนี่ยตั้งใจทำมากนะ ก็สังเกตดูฝั่งนี้นะทุกคนที่แม่ผมกำลังพิงอยู่เนี่ย
สบายมาก
ไม้ฟากนะครับผมบอกแล้วว่ามันไม่ได้ทำง่ายๆนะครับมันต้องใช้เวลาทั้งตัดทั้งผ่าทั้งหลายๆอย่าง คือทุกขั้นตอนนะคือประนีประนอมมากเพื่อให้เรามาอยู่ได้จริงๆ แล้วก็มานอนจริงๆตรงนี้
แล้วก็เย็นด้วย
จริงๆนะครับ
เย็นมากเลยเนี่ย
ในนี้เย็นมากนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยข้างในนี้มันร้อนหรือเปล่ามันอบอ้าวไหม
มันเย็นมาก
แต่ทั้งหมดนี้เป็นวัสดุจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นหลังคานะครับเป็นใบจาก
ใช่
ใบไม้ใบสักนะครับ ซึ่งจะทำให้มันเก็บความเย็นได้ดีแล้วก็ไม้ไผ่เหล่านี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเก็บความเย็นได้ดีนะครับจึงทำให้เราค่อนข้างสบาย
ใช่ สบายจริงๆ
แล้วก็ปิดมิดนะครับนี่ทุกคนดูฝั่งนี้ครับ ปิดมิดนะครับผม
เยี่ยมเยี่ยม
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะนอนกัน2คนนะครับถ้าหากว่าแม่นอนข้างในผมนอนตรงนี้ใช่ไหมทุกคนดูครับขาผมเนี่ยมันจะเลื่อยใช่ไหมครับเดี๋ยวผมต้อง หาฝ้ายอันนึงมาวางตรงนี้นะครับเพื่อให้ ผมสามารถอยู่แบบนี้ได้ไม่งั้นมันจะนอนได้แค่คนเดียว รวมถึงตากล้องด้วยนะครับโอเค
นอนได้สองคนนอนได้
นะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับตรงนี้ก็เป็นเตาผิงแม่ถ้าเรามาอยู่ในบ้านแล้วเราก่อไฟไว้ข้างนอก ถ้าหากว่าเราอยู่ไกลกองไฟเกินไปเราจะทำให้เราหนาว
ใช่
ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราอยู่ในนี้แล้วเรามีเตาผิงอยู่ในนี้ด้วยจะทำให้เราอุ่นเวลากลางคืน
อืมใช่ใช่ใช่
แล้วก็ข้างบนนั่นแม่ก็จะมี
อ๋ออืมอืม
ทางออกของควันอยู่ทำให้เราไม่สำลักควันฉะนั้นแล้วเราต้องมีตรงนี้แล้วก็เราจะมาประกอบอาหารในนี้โอเคนะครับ
อืมอืม โอเค
มาวันนี้ผมก็จะพาแม่มานอนตรงนี้นะแล้วก็สำคัญคือวันนี้เราจะมาทำอาหารด้วย
ใช่
ซึ่งเป็นเมนูที่คนภาคเหนือเขาเรียกว่า
ไส้อั่ว
ถูกต้องแต่ว่าเป็นไส้อั่วแบบบ้านๆซึ่งมันทำไม่ยากนะซึ่งเรามาดูกันว่าเราจะทำยังไง
ใช่ อืมทำง่ายๆแต่อร่อย
นะแม่นะ และเราจะมาย่างในนี้แม่ รับรองแล้วว่า
ใช่
มันต้องน่ากินแล้วก็มันต้องตื่นเต้นแล้วก็ อาหารมันต้องแบบ ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมกันดีกว่านะครับว่ามันทำยังไงนะครับผม
ไป ไป
โอเค มาครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้เตรียมวัตถุดิบทั้งหมดนะในการที่จะทำไส้อั่วในแบบบ้านๆ
ใช่
ซึ่งมีอะไรนั้นแม่ช่วยอธิบายให้หน่อยนะ
มีพริกไทยขิง
ขิง
กระเทียมพริกสด
พริก แล้วก็สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ
ไส้
อันนี้คือไส้แท้ๆนะครับทุกคนไม่ใช่ไส้เทียมนะที่เขาทำพวกไส้กรอกไม่ใช่นะแม่เนาะนี่คือไส้แท้ๆนะครับ
ใช่ ใช่
ซึ่งเราก็มีเจ้ากระบอกไม้ไผ่นี้นะครับในการที่จะเอาไส้มาสอดใช่ไหมแม่แล้วก็ยัดเนื้อผ่านกระบอกไม้ไผ่จะทำให้มันง่าย่ขึ้น
ใช่แล้ว ใช ใช่
แล้วก็ประยุกต์ใช้ได้ไหมเนาะจากธรรมชาติให้เกิดประโยชน์โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะให้แม่นะครับเริ่มขั้นตอนในการทำเนาะว่ามันทำยังไงบ้างนะครับผม
ปรุงก่อน โอเค
โอเคมาเริ่มกันครับ โอ้ตอนนี้ก็
เกลือนิดนึง
ใส่เข้าไปแล้วนะครับจะประมาณไหนไหมนี่นะ
ใส่ไปเลย
พอไหม
ยังใส่เยอะนิดนึง ใส่ดีๆใส่สวยๆเหมือนหน้าตาค่ะ
โอ้ <laughs> โดนแม่แซวนะแซวสวยๆเหมือนหน้าตาโอเคต้องนั่งพระเพียบไหมแม่ยังไหม โอเคนะ พออย่างแม่นี่มันจะขั้นรสหนึ่งแล้วนะเนี่ย ถ้าเราใส่เกลือเยอะๆข้อดีของมันคือจะทำให้มันอยู่ได้นานใช่ไหมไม่เค็มเนาะ
ใช่
โอเค ว้าวต้องใส่ถุงมือด้วยนะเพื่อสุขอนามัยที่ดี เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครั้งแรก โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เรานะครับคลุกเคล้าเจ้าเนื้อกับเครื่องเทศที่เรามีทั้งหมดเวลานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะแม่เราจะยัดไส้นะแม่เนาะ
ทำแบบนี้ใช่จะยัดไส้
เข้าไปในกระบอกไม้ไผ่นะครับมาดูกันว่าแม่ทำยังไงนะครับ อ๋อคือดึงทะลุขึ้นมาก่อน
ใช่
แล้วก็ใส่เข้าไปทีนึง
ใช่เดินอย่างนี้มาก่อนแล้วก็ค่อยอย่างนี้แล้วก็ค่อย
อ๋อ กลับมาอีกด้านนึง
ใช่
ต้องค่อยๆนะเพราะมันลื่นหน่อยนะ
ทำง่ายๆแบบนี้ก็อร่อย
โอ้นี่แม่มันเริ่มยาวมาข้างล่างแล้วเห็นไหม
นี่ตั้งแต่ปู่ย่าตายายทำมาให้เรากิน
นี่แม่นี่เห็นไหมมันเริ่มมาข้างล่างแล้ว
เออยาวละ
ถ้าสมมติว่าเราไม่มีไม้ไผ่แล้วแม่เราจะใช้อะไรในการยัดไส้ ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เราจะใช้ หลอดได้
ใช้หลอด
หลอดได้ที่ยาว
อ๋อหลอดที่เป็นด้ายอย่างนี้เหรอ
ๆใช่ที่เป็นได้ที่จะมีหัวเหมือนไม้เนี่ย
อ๋อ เนาะก็ประยุกต์ใช้ได้นะแต่ถ้าเราอยู่ป่าก็ใช้ไม้ไผ่ดีกว่า
ใช่
แต่เราต้องเลือกไม้ไผ่นะครับทุกคนเลือกให้มันพอดีกับไส้นะครับไม่ใช่ว่าเล็กเกินไปใหญ่เกินไปนะ
ใช่
โอ้เริ่มมาแล้วแม่ นี่เห็นไหมครับ โอ้โห
อืม
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่นะฮะ เข็มจากธรรมชาติ เราต้องจิ้มเพื่อให้มันไม่มีลม
ใช่
เวลาเราไล่ไส้หรือว่าไล่เนื้อเข้าไปเนี่ยจะทำให้มันติดกันอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่
นี่คืออุปกรณ์ล้างมือนะทุกคน นี่ฮะ
พอละพอ
ปิดจึ๊บ ถ้าเราว่างๆนะครับเราก็จะเอามาวางแบบนี้ แล้วก็ดูด <laughs> ไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับทุกคนอันนี้คือเป็นที่ล้างมือนะครับอย่างนี้เนาะถ้าผมจะใช้น้ำใช่ไหมผมแค่ เอาออกนิดนึงให้มันไม่ต้องออกหมดทีนี้ผมก็มีน้ำใช้แล้วนะครับ แล้วถ้าอยากให้แรงก็ดึงออกมาโอ้ ทีนี้เก็บไปก่อน ไว้ล้างมือแล้วก็เอาไว้ใช้ล้างนู่นล้างนี่นะครับเก็บ และนี่ก็คือไส้อั่วของเรานะครับทุกคนเป็นไงก็ทำยากไหมแม่จากที่แม่ทำเมื่อกี้
ไม่ยากเลย
ไม่ยากเลยนะครับถ้าอยากจะกินหรือถ้าเราอยากทำก็สามารถที่จะหาซื้อทำที่บ้านได้
ใช่ ทำเองได้
มานี่ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้แม่หุงข้าวด้วยนะแม่นะ
หุงข้าวแบบธรรมชาติเหรอ
ใช่
หุงข้าวแบบนี้แม่ก็ไม่เคยหุงนะ
ฮะใช่เหรอ
ใช่
แม่ไม่เคยหุงข้าวโอเคนั้นเดี๋ยวลูกสอนแม่เริ่มแล้วลูกได้โชว์เหนือบ้าง ว่าลูกหุงข้าวบ่อยนะแบบนี้
อ้าวปล่อยน้ำเลย
ทุกคนดูครับดูวิธีการปล่อยน้ำนะครับ
ระวังค่ะ
โอ้ ปิด ขยับแล้วแม่ขยับเลย
เอานี่ก่อนเอาทัพพีข้ามก่อน
<laughs> น้ำแรงมากอ่ะโอ้โห
เทหน้าทิ้งก่อน โอ้โห
ล้างสิ่งสกปรกออกก่อนนะทุกคน ปุ๊บ ทุกคนดู ปุ๊บ พอไหม ล้างกี่รอบแม่
พอละพอละพอละ
เอาเยอะๆหน่อยเพราะข้าวมันเยอะเพราะเราเดี๋ยวเราจะรินน้ำออกด้วย
พอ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 เต็มเนี่ยนะ
โอเค พอ โอเคป้าแม่
อ้าวเอาไปเลย
แล้วเราก็จะเอาไป ใส่ไว้ในเตาผิงของเรานะครับผมโอเคแม่มา
ไปก่อน
ต้องเอาใบตองมาปิดด้วยนะเดี๋ยวมันจะ หก มาแม่เราจะเอาไว้ในกองไฟนะครับ ยอด
มาดีๆ
ว้าว
ดูสิ
นี่แม่อะให้แม่ดูว่า
ดูสิ
ลุงหุงข้าวเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
มาเดี๋ยวให้แม่ตักขึ้นมานะ
พีมา
เป็นไงล่ะแม่เป็นไงโอ้โห
โอ้โห
นี่ครับเป็นไง
โอ้
มันหอมเหมือนข้าวเลยแม่
ไม่ใช่ข้าวเหรอ
<laughs> โอเคนะครับตอนนี้เราก็มี
โอ้หงไม้ไผ่
ข้าวแล้วนะ หอมไม่ไผ่นะแม่นะ
หงไม้ไผ่สุดยอดเลย
นี่นะครับข้าวไม่แฉะแล้วก็ไม่อมน้ำนะครับโอเคมาผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะ แล้วก็
เดี๋ยวปิ้งไส้อั่วก่อน
เราจะมาทำการย่างไส้อั่วกันดีกว่าแม่ ซึ่งบอกแล้วว่าเป็นเมนูที่ผมรอมาทั้งชีวิต <laughs> นี่ก่อน
โอเค
<coughs> มาซึ่งเราก็จะมีนี่นะครับทุกคน ไม้เอามา เสียบตรงที่เป็นเตาผิงน้ำแล้วก็ทำการเอาไส้อั่วมาวางครับ มาเริ่มเสียบกันดีกว่า ดูกองไฟครับทุกคนกองไฟนี่กำลังได้ที่นะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนกับข้าวของเราก็เสร็จแล้วนะแม่รวมถึง
ใช่
อยู่ข้างในนี้แล้วนะครับผม
ตรงนี้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับแม่
ไส้อั่ว
<laughs> ไส้อั่วเฉยๆ
ไส้อั่ว
ทุกคนก็เห็นแล้วเนาะว่าวัตถุดิบแล้วก็ เครื่องปรุงเครื่องเทศมีอะไรบ้างนะก็ตามที่ทุกคนเห็นไปเนาะ ก่อนอื่นนะแม่ก่อนที่เราจะกินข้าวหน่อยให้เราล้างมือก่อน โดยเจ้านี่นะครับ แม่ล้างเลย
โอเค
โอเค ล้างมือก่อนนะเพื่อความสะอาดนะครับ โอ้ มาเรามาดูกันว่าข้าวสวยหรือเปล่านะ วันนี้ฝีมือผมนะครับหุงข้าว ว้าวแม่เหมือนที่เราใช้หม้อหุงข้าวหุงไหม
เหมือนเลย ดีกว่าอีก
มันช่างน่ากินนะ
อืม อืมอร่อยกว่าเราใช้หม้อหุงข้าวหม้อ ไฟอีก
เพราะมันจะมีความหอมจากไม้ไผ่นะแม่นะ
ใช่ อร่อยมาก
ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็จะมากินอาหารด้วยกันนะครับไปแม่เราไม่มีช้อนไม่มีอะไรให้นะเราจะ กินแบบวิถีชีวิตเดิมๆ
ใช่
ก็คือใช้มือกินกัน
ใช่เราล้างมือเสร็จแล้วสะอาดแล้วเรากินเลย
โอเคมาเราจะหยิบกินแบบ
กินเลยมากินด้วยกันค่ะ
บ้านๆนะครับแบบ กินด้วยกันโอ้ ผมเชื่อแล้วว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ
อืม
ยังคงใช้มือกันอยู่ มาทุกคนดูนะครับ ดูตรงนี้นะ
ไม่เผ็ดที่พอดีอร่อยมาก
นี่ ว้าว นี่คือไส้อั่วแบบ ทำขึ้นมาเองนะครับ
อร่อยกว่าที่ซื้อมาอีกนะ อืม อร่อยจริงๆ
ยอดไม่เชื่อตากล้องชิมดูอ่ะ หาใจร้ายนะครับเราแต่กินไม่สนใจตากล้องอ่ะ อร่อยมากไหมนะ
อร่อย
นี่นะครับการที่เราจะหยิบข้าวขึ้นมากินเนี่ยจริงๆแล้วมันมีวิธีหยิบของมันอยู่นะครับถ้าเราหยิบไม่เป็นนะเราหยิบแบบนี้นะทุกคน มีแล้วก็กินนะครับอย่างนี้ มันก็ได้ครับแต่มันจะเลอะ ซึ่งมันมีวิธีอยู่ก็คือนี่ครับ หยิบแบบนี้ใช่ไหมครับ แบบนี้ นี่นะครับแล้วก็ก่อนที่จะเข้าปาก3นิ้วนะครับแล้วก็จะเอานิ้วโป้งของเราเนี่ยดัน นี่นะครับดันแบบนี้ นี่คือการกินที่ถูกต้องนะครับ จับข้าวขึ้นมา นอกจากกินก็เอานิ้วโป้งดัน นี่แหละครับคือการกินแบบมือ
อร่อยที่สุด
แต่ถ้าหากว่ามีเป็นเมนูน้ำนะครับ เราก็ใช้นิ้วของเรานะครับเป็น <laughs> ตาผี
ถ้ามีน้ำเราก็ต้องใช้ช้อน
อ๋อ
เราจะไปใช้มือไม่ได้
<laughs> ผมว่าถ้ามีน้ำ ถ้าสมมติว่านี่เป็นน้ำได้ไหมทุกคนนี่คือเป็นพวกกับข้าวที่มีน้ำนะก็ใช้มือเนี่ยตักเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมแม่ไม่ใช่นะ
ไม่ได้ ไม่ได้
<laughs>
เราต้องมีช้อน
อ๋อถ้ามีน้ำก็คือต้องมีช้อนแต่ถ้าหากว่าเป็นแห้งๆแบบนี้ก็ใช้มือหยิบกินได้เลยโอเค
ใช่ ใช่
อร่อยมากครับโอ้นี่มดมากินกับเราแล้วเห็นไหมเนี่ย โอเคถือว่าให้กันกินนะครับอร่อย
อร่อยสุดค่ะ
ข้าวอร่อยไหมนะ
อร่อย
สุดยอดเลย เยอะมากนะครับ นี่สวยเยอะมาก ตอนนี้ทุกคนผมก็กำลังจะ เข้านอนแล้วนะครับแล้วก็ ต้องกางมุ้งด้วยนะครับเพราะว่า แม่มานอนด้วยเนาะก็เลยต้อง เซฟนิดนึงนะครับก็อาจจะต้องมีมุ้งเพื่อป้องกัน พวก ตะขาบแมงป่องหรือว่าพวกแมลงที่จะมารบกวนเราใน เวลากลางคืนนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมว่ามันก็ กว้างมากพอนะครับที่เราจะนอนกันหลายคน พื้นที่ตรงนี้ก็ยังมีนะครับแต่ตอนนี้สาธิตให้ทุกคนดูว่าถ้าผมกับแม่สองคนเนี่ยเรานอนได้ไหมนะครับผม โอเคอย่างนี้นะครับ มาแล้วก็มีถุงนอนนะครับผม ทำดีๆหน่อย จะได้ป้องกันพวกแมลงได้นะครับ เป็นไงบ้างแม่น่านอนไหม
ก็น่านอนนะ โอเคนะ
บอกแล้วตรงนี้นี่
ตรงนี้เย็นด้วยถึงจะเป็นอากาศร้อนแต่มันตรงนี้มันเย็นนะคะ
ที่นี่เนี่ยผมบอกแล้วว่ากลางคืนนะเย็นมากแม่เพราะว่าเคยมานอนก่อนหน้านี้ละก็คือ
เย็น ถุงผ้าด้วย
มันค่อนข้างจะเย็นนะ แล้วก็มีกองไฟอยู่ตรงนั้นเป็นเตาผิง
ใช่
ก็ค่อนข้างจะให้เราอุ่นแล้วก็ไล่แมลง แต่ ก็โอเคนะแม่นะนอนได้นะข้างนอกดูเหมือนเล็กๆนะทุกคนแต่ว่า
โอเค นอน
พอเข้ามาข้างในแล้วก็เรามา
ลองนอนดูสิ
กางมุ้งอย่างเงี้ยมันก็มันก็ใช้ได้อะทุกคนมันก็ไม่ได้แย่นะครับ
โอ้ยสบายมากเลยอ่ะ
ก็บรรยากาศโดยรวมในเวลากลางคืนประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยว ก็ต้องขออนุญาตพักผ่อนกันนะครับไว้เจอพรุ่งนี้เช้านะครับผม ดูว่าพรุ่งนี้เช้าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ค่อนข้างสบายนะนี่เมื่อกี้เหลือนะครับผมแต่หาว่าผมใจร้ายอีกนะครับ โอเค
พวกเรานอนข้างๆนั่นแหละ
โอเค วันนี้ครับทุกคน
โอเคไหมคะสบายไหมคะ
แม่ไปไหนมา
ไปเข้าป่ามาจ้ะ
อ้าวเข้าป่ามา
จ้ะ
โอเคนะครับก็สวัสดีตอนเช้าทุกคนตอนนี้ก็เราก็ตื่นมาแล้วนะแม่นะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้แม่ไปเข้าป่ามา
ใช่
เข้าป่ามานี่คือในความหมายที่เรารู้จักคืออะไรแม่เข้าป่ามา
ไป เข้าน้ำ
อ๋อไปชิงช่อง
ไปฉี่มาใช่
คือเป็นศัพท์ง่ายๆนะว่าเป็นไงมาไปเข้าป่ามาก็โอเคเราจะรู้กัน
ใช่
ขอถามแม่กันแล้วว่าเมื่อคืนนี้หลับสบายไหม
หลับสบาย
บรรยากาศเป็นไงบ้างแม่ในเวลากลางคืนแบบที่แบบนี้
คือว่าบรรยากาศดีมากช่วงนี้อยู่บ้านร้อน
โอ้ใช่ร้อนมากนะครับ
เปิดพัดลมก็ร้อนอะไรก็ร้อนแต่ว่าเมื่อคืนนอนที่นี่เย็นหลับสบายด้วย
ใช่แล้วก็เหมือนเราหนีความวุ่นวายนะแม่นะคือเราอยู่บ้านเนี่ยคือจะมีความแบบ
ใช่
ปัญหาหลายอย่างที่เราต้องกังวลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนู่นเรื่องนี้แต่พอเรามาอยู่ป่าปุ๊บอะเหมือนว่าเราได้ปล่อยวางโซเชียลทั้งหมดออกไว้ที่บ้านนะแล้วก็เราได้มีโอกาสได้คุยกันมากขึ้นได้กระชับความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกนะครับแล้วก็หรือว่าระหว่างครอบครัวให้มันแบบว่าแน่นแฟ้นมากขึ้นคือเราอยู่บ้านเนี่ยคือแน่นอนแหละแม่ก็เล่น
ใช่ ใช่
TikTok ผมก็อาจจะดู YouTube ดู Facebook เล่นอะไรไปเรื่อยเราไม่มีโอกาสได้คุยกันนะแม่นะซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องจริงนะเรื่องเนี้ยใช่ไหมถ้าเราอยู่บ้านเรามีเทคโนโลยีเรามีโทรศัพท์นะคือ
ใช่ใช่ ใช่
เราไม่ค่อยได้คุยกันแบบนี้หรอก
ใช
ต่างคนต่างอยู่คนละมุมแล้วก็ก้มหน้าเล่นมือถือแต่พอเรามาอยู่ในป่าปุ๊บนะครับทุกคนเรามีโอกาสได้พูดคุยกันมากขึ้นได้มาช่วยกันทำอาหารช่วยกันก่อไฟช่วยกันหุงข้าวซึ่งมันจะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็
่ ใช่
อยากจะให้ทุกๆคนนะครับได้มีโอกาสได้มานอนป่าสักครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าหนีความวุ่นวายตัดขาดโซเชียลแล้วก็มาพูดคุยกันอะไรอย่างนี้มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นก็ประมาณนี้ได้ไหมนะก็
ใช่ ใช่
ผมเชื่อหลายๆคนนะครับที่ดูคลิปนี้ก็จะรู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็รู้สึกว่าอยากมีโมเมนต์แบบนี้นะครับแต่แน่นอนนะครับว่าถ้าอยากจะมานอนป่าอะไรแบบนี้ก็ เราสถานการณ์ดีขึ้นได้ไหมนะ พอสถานการณ์ดีขึ้นแล้วก็อาจจะมี meeting FC พา
ใช่
FC มานอนแบบนี้
ใช่
หรือว่าพา FC ไปเข้าป่า ไปพูดคุยกันไปกินข้าวหรือว่าไปใช้ชีวิตในป่าด้วยกัน
ใช่
ซึ่งต้องรอดูสถานการณ์ก่อน
ใช่เสียงโลกอะไรก็ไม่มีเงียบ
โอเค ใช่เสียงตัว
สบายใจสบายหูมากเลย
โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง
Jungle Creative ค่ะ
Jungle Creative นะครับแน่นอนนะครับว่าผมเองจะพาแม่ของผมนะครับ ไปใช้ชีวิตในป่าอีกเรื่อยๆนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้พาแม่ไปตลอดนะแม่นะ
ค่ะ
แต่ภาคหลังมานี่คือ แม่ต้องทำไร่ด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลา แต่ต่อจากนี้ไปนะครับ ถ้าเคลียร์อะไรเสร็จก็เดี๋ยวจะพาแม่ไปใช้ชีวิตในป่าสัก1 เดือน
โอเค
<laughs> แม่ทำหน้าเสียนะ1 เดือนนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแม่คงต้องจบเพียงเท่านี้นะแม่นะ ก็มีอะไรจะบอก
ใช่
FC ไหมครับ
ก็ฝากบอกทุกคนด้วย ให้ติดตามคลิปต่อไปนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย